ดูนะคะขั้นตอนการขัดนะคะ เราก็ไม่ทราบว่าถูกหรือไม่ถูก แต่มีผู้รู้แนะนำบอกว่าให้ใช้ผงชูรสอายิโนโมโตะนะคะ ขัดเคลือบไว้ก่อน จะทำความสะอาดเงาเออสิ่งสกปรกบนนี้ออกหมด วิธีการนะคะ ก็คือเทผงชูรสมานะคะ อันนี้ตามผู้รู้บอกนะคะ แล้วเราก็ชโลมให้ทั่ว ชโลมนะคะ อ่าชโลมให้ทั่วเลยค่ะ ชโลม หลังจากชโลมแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าสิ่งสกปรก สิ่งสกปรกที่ออกได้ที่ออกไปหมดเนี่ย ถ้าเราทานผงชูรสเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่ามันจะไปกัดลำไส้กัดกระเพาะกัดผิวหนังเราขนาดไหน นี่ดูสิคะเนี่ยออกหมดเลยเนี่ย แป๊บเดียวอะเห็นไหมคะชูรสเนี่ยเห็นไหมเริ่มออกได้ไหมเนี่ยเห็นไหมอืม เห็นไหม อืมเนี่ยฮะ
ชูรสกัดผิวโลหะ
ชูรสกัดผิวโลหะ วันนี้เป็นการแสดงของจริงนะคะ ให้ได้รับทราบข้อมูลนะคะว่าผงชูรสที่เราใช้ปรุงอาหารนะคะ สามารถขัดระฆังเงาได้ค่ะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวดูใหม่นะคะ อ่า อร่อย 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 ระฆังเราก็อร่อย อร่อยนะคะเนี่ย
ระฆังอร่อยกับชูรส
ระฆังอร่อยมากค่ะ
สวยเนาะ
หลังจากขัดระฆังเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ แป๊บนึง
เราก็เคลือบไว้แล้วเมื่อเคลือบจนแห้งดีแล้ว
อ่า
เราก็มาขัดระฆังต่อ สภาพระฆังเป็นแบบนี้ค่ะ ระฆังสะอาดจังเลย น่าใช้จังเลยค่ะ
เพราะชูรสใช่ไหมพี่เพราะชูรสใช่ไหม
ชูรสน่าใช้จังเลยชูรสน่ามาขัดระฆังจังเลย
ค่ะ อ่า
สุดยอดไหมคะ
ปิดรายการนะคะ
อ่า